ครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องทีเด็ดมวยไทยทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมวยทำการแข่งขันที่เวทีมวยลุมพินีรามอินทรานะครับ ในศึกวัน หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือท่านใดนะครับอยากจะได้ด้วยข้อมูลมวย อยากจะได้ทีเด็ดแบบพรีเมียม ก็ add ไปที่ แอท เอ็ม ที ศูนย์ แปด นะครับ หรือเพิ่มเพื่อนนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะ มีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย เอ็ม ที ศูนย์ แปด นะครับ ท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลมวยเด็ดๆ จะไม่พลาดทีเด็ดนะครับทางช่องของเรานะครับ คลิปนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ไปกันที่คู่ที่หกนะครับ ระหว่างเจ้าซ่อนรักแฟร์แท็ก นักชกจากประเทศพม่า ยี่สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน ชกวันลุมพินีมาแล้ว หก ครั้งชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง คู่ชกของเจ้าซ่อนรักก็คือเจ้าขุนพลน้อยสอสมหมาย สามสิบสอง ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน ชกวันมาแล้ว หก ครั้ง แพ้ สอง ชนะ สี่ เป็นการชนะ ที เค โอ ถึง สาม ครั้งนะครับ ฟอร์มล่าสุดก็ชนะ ที โอ ยกที่ สอง ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ คู่นี้รับซ่อนรักประเภทจังหวะฝีมือนะ ดักต่อยดักศอก ส่วนเจ้าขุนพลน้อยก็ประเภทเปิดเกมอะเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ บูดุดันนะครับ ผมว่าเจ้าขุนพลน้อยนะน่าต่อยแม่นกว่านะครับ ทีเด็ดนะครับชอบที่เจ้าขุนพลน้อย คู่ที่เจ็ดเพชรนิลมังกร น้ำแข็งไอซ์แลนด์ หกสิบสาม ยี่สิบหก ปี หนึ่งร้อยสิบสาม เซน ชกวันมาแล้ว สาม ครั้ง เป็นการชนะทีโอถึง สอง ครั้ง ล่าสุดก็ชนะทีโอยกที่สองคมกิจเจพวลุปภูเก็ต คู่ชกของเจ้าเพชรนิลมังกรก็คือเจ้าคชสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์ ยี่สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน ชกวันนี่ก็มาหนึ่งครั้ง ล่าสุดชนะทีโอยกที่หนึ่ง เดชพิชัยนาเวียนนามัน เพชรนิลมังกรนี่ชกมาสามครั้งคชสิทธิ์นี่ชกมาหนึ่งครั้ง ได้รูปร่างช่วงชกได้ความสดอยู่ที่เจ้าคชสิทธิ์เตะหนักต่อยแรงเข่าในเหนียวแน่น คู่นี้ครับทีเด็ดฟันธงมาที่เจ้าคชสิทธิ์ คู่ที่แปดขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีหรือสอเตชพันธ์ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบ เซน ชกวันมาแล้ว หก ครั้งชนะ สี่ แล้วก็เป็นการชนะทีโอสามครั้ง ล่าสุดชนะทีโอยกที่สามก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้ คู่ชกของเจ้าขุนศึกก็คือเจ้าเพชรสวนหลวงรถยก สิบแปด ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซน เพิ่งจะชกวันได้แค่ครั้งเดียว ล่าสุดนี่ก็แพ้ทีโอยกที่สามมเหสวนเอกเมืองนนท์ ขุนศึกนี่ได้เก๋าเกม ชกวันมาตลอดเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวน ส่วนเพชรก็เพชร บูดุดัน แต่เสียเปรียบประสบการณ์นะครับในการชกวันนะครับ คู่นี้นะครับทีเด็ดฟันธงไปที่เจ้าขุนศึก คู่ที่เก้าเพชรลำพูนหมวดดับลำปาง ยี่สิบแปด ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซน ชกวันมาแล้ว หก ครั้ง แพ้ สอง ครั้ง ล่าสุดดีแพ้น็อกเจ้าอับดัลลาออนดาร์นักมวยเลบานอน คู่ชกก็คือเจ้ากิจเพชรพีเคแสนชัย ชกสี่แพ้สามล่าสุดชนะโยยกที่หนึ่งสู้ศึก ทีซีมวยไทยคู่นี้นับความน่าจะเป็นของเกมเพชรลำพูนนี่เตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวนกิจเพชรก็ ประเภทตั้งรับจับทางดักต่อยดักศอกนะครับคู่นี้นะครับผมชอบที่เจ้าเพชรลำพูนนะครับ แล้วก็มาต่อที่คู่ที่สิบเอ็ดสันเพชรสอสลัดชีพยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนเตะขาต่อยหมัดบูดูดันฟอร์มล่าสุดนี่แพ้ทีโอยกที่หนึ่งเด่นเกียงไกรสิงห์มาวินคู่ชกของเจ้าสันเพชรก็คือเจ้าสตังทองชอห้าพยัคฆ์นักมวยรุ่นน้องสิบแปดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามชกวันมาหนึ่งครั้งล่าสุดชนะคะแนนแมมมอสสอตลาดชีพสันเพชรนี่ได้ประสบการณ์เตะหนักต่อยแรงล่าสุดพลิกแพ้กับเจ้า เด่นเกียงไกรนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าสันเพชรนะครับชอบกระดูกการผ่านมวยนะครับแล้วก็มาต่อที่คู่ที่สิบสองคู่เอกเลยนะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ยี่สิบหกปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนชกวันมาหกครั้งชนะรวดล่าสุดชนะคะแนนเจ้าก้องชัยฉไหนดอนเมือง คู่ชกของเจ้าชาติพยัคฆ์ก็คือเจ้าคมเพชรแฟร์แท็กยี่สิบห้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน ชกมวยมาแล้วหกครั้งที่วันชนะห้าแพ้หนึ่งล่าสุดก็ ชนะคะแนนเจ้าเพชรทักษิณสอสอนศิลป์ การแพ้ของเจ้าคมเพชรก็ไม่แพ้ใครก็แพ้คือเจ้าแพ้ชาติพยัคฆ์พาชาติพยัคฆ์นี่หมายมั่นปั้นมือนะครับว่าไฟนี้ชนะสวยๆนี่มีโอกาสได้สัญญาวันใหญ่นะครับคู่นี้นะครับทีเด็ดฟันธงนะชอบที่เจ้าชาติพยัคฆ์ครับ ได้รูปร่างได้ความสดฟันธงที่เจ้าชาติพยัคฆ์นะครับอย่าลืมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้านะครับคู่มวยอาจมีเปลี่ยนมวยถอนได้นะครับ ถ้ามีคู่มวยมีเปลี่ยนมวยถอนไงผมก็จะอัปเดตไปทางช่องทีเด็ดมวยไทยนะครับเพียงท่าน add ไลน์ไปที่ แอท เอ็ม ที ศูนย์ แปด นะครับหรือเพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์นะมีแอดนำหน้าแล้วตามด้วย เอ็ม ที ศูนย์ แปด นะครับท่านก็จะไม่พลาดการอัปเดตจะไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆข้อมูลมวยเด็ดๆทางช่องของเรานะครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากลาไปเลยครับสวัสดีครับ